นะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับทางคณะหมอลำเสียงวิหกนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเลยที่แฟนๆหลายๆคนนะคะก็ต่างมีการรอติดตามนะคะแล้วก็ต่างมีการพูดถึงกันเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนะคะโดยในครั้งนี้นะคะสำหรับงานในวันที่ 10 มีนาคมเนี่ยนะคะทางคณะหมอลำเสียงวิหกก็ได้มีการอัปเดตออกมานะคะโดยในงานนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่พิเศษจริงๆเพราะว่าในวันที่ 10 มีนาคมเนี่ยนะคะทางหมอลำเสียงวิหกนะคะก็จะมีการทำการแสดงนะคะอยู่ที่บ้านค้อคำตำบลค้อใหญ่อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะคะซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานเลยนะคะที่แฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็ต่างรอติดตามกันนะคะหลายๆคนก็ต่างมีการลุ้นกันว่างานนี้เนี่ยจะสนุกสนานแค่ไหนแล้วก็คนดูเนี่ยจะเยอะแค่ไหนเพราะว่าที่ผ่านมานะคะจะเห็นได้เลยนะคะว่าแต่ละงานเนี่ยก็คือคนเนี่ยนะคะเยอะจริงๆรวมทั้งงานในครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นงานที่บ้านเกิดของพระเอกอย่างนกพงศกรด้วยนั่นเองนะคะแล้วงานนี้ก็ถือได้ว่าเป็นงานที่ทางบอสนกเนี่ยจะได้มีการร่วมทำบุญกับแฟนๆนะคะเป็นงานชมฟรีซอดแจ้งด้วยแล้วก็นอกจากนั้นนะคะบอสนกเองนะคะก็ได้มีการอัปเดตนะคะโดยในครั้งนี้ก็จะมีเป็นไลฟ์พิเศษนะคะสำหรับไลฟ์นี้ก็มีชื่อว่าไลฟ์พิเศษสำนึกรักบ้านเกิดทำบุญสร้างหลังคาการประเรียนวัดโพสีพัฒนารามวันที่ 10 มีนาคม 2566 บัตรราคา 109 บาทนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหกเพราะว่าที่ผ่านมานะคะเราก็จะเห็นได้เลยว่าบอสนกเนี่ยนะคะก็ได้มีการร่วมทำบุญนะคะกับแฟนๆเนี่ยอยู่บ่อยๆเลยนะคะในแต่ละงานนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าชาวอำเภอกู่แก้วเนี่ยนะคะก็คือได้มีการร่วมทำบุญเนี่ยนะคะกับบอสนกเนี่ยในหลายๆงานไม่ว่าจะเป็นการสร้างศาลาการประเรียนนะคะหรือว่าจะเป็นการสร้างหอระฆังด้วยนะคะครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะที่บอสนกเนี่ยก็จะได้มีการร่วมทำบุญนะคะกับแฟนๆพร้อมกับโชว์ที่ยิ่งใหญ่อลังการนะคะยังไงก็ต้องมารอติดตามนะคะงานนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งงานเลยที่น่าติดตามจริงๆก็ยังมีการขายบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะคะยังไงก็มารอดูกันนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่านกนะคะก็ได้มีการอัปเดตนะคะว่าได้มีการไปแบบว่าบริจาคของนะคะรวมทั้งก็ได้มีการแบบว่าร่วมแจกของสอยดาวอะไรต่างๆด้วยนั่นเองนะคะเราก็ได้เห็นการอัปเดตนะคะจากทางบอสนกแล้วก็ครั้งนี้นะคะบอสนกนะคะก็ได้มีการมาโพสต์นะคะว่าวันนี้แล้วนะครับสำนึกรักบ้านเกิดนกและทีมงานเสียงวิหกขอเป็นสะพานบุญให้กับแฟนๆพี่ๆแม่ๆทุกคนได้ร่วมทำบุญสร้างหลังคาศาลาการประเรียนวัดโพสีพัฒนารามบ้านค้อคำตำบลค้อใหญ่อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีบ้านเกิดนกเองครับเข้ากลุ่มชมหมอลำซอดแจ้งและยังได้บุญอีกครับและคืนนี้มีรายการพิเศษเปิดตัวพระเอกนางเอกหลายๆคนมากมาเอาบุญด้วยกันนะครับส่วนต้นเงินที่นกและพี่ๆแม่ๆตั้งต้นผ้าป่าตอนนี้ยอดแสนกว่าๆแล้วครับสามารถต่อยอดต้นเงินกับนกได้ตลอดทั้งคืนครับประมาณนี้นะคะครั้งนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่บอสนกเนี่ยก็คือร่วมทำบุญนั่นเองนะคะก็ยังได้มีการบอกนะคะว่าหน้างานเนี่ยชมฟรีแล้วก็มีโรงทานลูกชิ้นของนกด้วยนะคะแล้วก็ มีอีกหลายๆโรงทานด้วยนั่นเองนะคะ ก็เป็นข้อความนะคะที่บอสนกเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตออกมานะคะสำหรับงานในครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่น่าติดตามจริงๆนะคะแล้วก็ยังเป็นการร่วมทำบุญด้วยยังไงก็รอติดตามนะคะแล้วเราก็จะเอามาอัปเดตให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบกันอย่างแน่นอนและเนี่ยค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ